สนับสนุนโดย SK 999 ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สมาคมประกันวินาศภัยไทย จัดสัมมนาการประกันภัยครั้งที่ 24 เพื่อกำหนดอนาคตธุรกิจประกันวินาศภัยไทยร่วมกัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการประกันวันนี้นะครับเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ผมพิษณุธีระสุนทรไทยนะครับดำเนินรายการนะครับแล้วก็ คุณอนุสรณ์จิมเพชรนะครับผู้สื่อข่าวหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์สายประกันนะครับก็จะมาร่วมรายงานสถานการณ์ข้อมูลนะครับในแวดวงประกันภัยประกันชีวิต รวมถึงข่าวสารที่เกี่ยวเนื่องกับภาคธุรกิจประกันนะครับมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำทุกๆสัปดาห์นะครับวันนี้ก็คงเป็นอีกสัปดาห์หนึ่งนะครับที่เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของ
ครับ
แนวทาง
ครับ
นะครับเรื่องของ ความคืบหน้าของบริษัทประกันต่างๆที่อยู่ในระบบทั้งประกันชีวิตประกันภัยนะครับก็เริ่มต้นก็น่าจะเอาในส่วนของคุณอนุสรณ์นะครับว่ามีเตรียมเรื่องข้อมูลอะไรที่จะมาฝากคุณผู้ชมบ้างครับ
ครับ ครับ ก็ล่าสุดในตอนนี้ของบริษัทศรีอยุธยาเจเนอเรลประกันภัยได้มีการตั้งเป้าในส่วนของปี 2557 แล้วนะครับว่า จะตั้งเป้ามีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 15% หรือ 3,000 ล้านบาทถ้าเปรียบเทียบคือโดยในส่วนนี้จะแบ่งออกเป็นสถาบันการเงินยอดขายหลักๆอยู่ที่ 38-40% โดยมาจากธนาคารกรุงศรีและผู้ถือหุ้นหลักและก็ธนาคาร CIMB ในส่วนตัวแทนอยู่ที่ 32% โบรกเกอร์ 15% โดยอาจจะเป็นเพราะว่ายอดขายตัวแทนผ่านตัวแทนและนายหน้าอาจจะดูเยอะ เนื่องจากมาโครงการรถคันแรกและประกันภัยทรัพย์สินนั้นพอน้ำท่วมความคลี่คลายลดลงทำให้สัดส่วนในการขายประกันในส่วนนี้ในส่วนโบรกเกอร์นี่ลดลงครับแต่ว่า ในส่วนช่วง 9 เดือนที่ผ่านมาของกลุ่มศรีอยุธยาเจเนอเรลมีเบี้ยประกันรับรวมอยู่ที่ 2,292 ล้านบาท มีอัตราการเติบโตอยู่ที่ 11.7% โดยมีการขายผ่านช่องทางแบงก์มีการรายรับรวมอยู่ที่ 123 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 258%และกำไรจากการรับประกัน และการลงทุนเพิ่มขึ้นมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 100 ล้านบาท เพิ่มขึ้นถึง 189 ล้านบาท โดยในส่วนของบริษัทศรีอยุธยาแคปิตอลจำกัดมหาชนมีผู้ถือหุ้นใหญ่เกือบ 100% ในศรีอยุธยาเจเนอเรลเปิดเผยว่า ในปี 2557 257 นี้ บริษัทอยุธยาประกันชีวิตมหาชนหรือ AZAY มีการ ซื้อหุ้นซื้อทุนเพิ่มจาก 5% เป็น 20.1% ในหุ้นของ AZAY ในของศรีอยุธยาเจเนอเรลแคปิตอลนะครับ โดยถ้าหากในส่วนนี้ถ้าหากทางบริษัทของ AZAY มีการขายหุ้นขึ้นมา ทางศรีอยุธยาจะเข้าไปซื้อเพิ่มขึ้น อาจจะเป็นถึงขนาดว่าเข้าไปถือหุ้นใหญ่เลยทีเดียว ในส่วนนี้แต่ว่าคงคาดว่าคงลำบาก เพราะว่าทาง AZAY คงไม่ยอมปล่อยหุ้นตัวนี้ออกมาแน่นอนครับ
ครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกลุ่มศรีอยุธยาเจเนอรัล
ครับ
ก็จะมีทั้งศรีอยุธยาแคปิตอล
ครับ
นะครับซึ่งจะมีบริษัทในเครืออีก 2-3 กลุ่มนะครับ 2-3 กลุ่มธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วรวมๆนะก็จะเห็นว่าในส่วนของ
ครับ
ตัวบริษัทศรีอยุธยานะครับเจเนอรัลนะครับก็มีเบี้ยก็ค่อนข้างจะไปได้ดีนะครับซึ่งโดยเฉพาะในส่วนของการผ่านช่องทาง
ครับ
bancassurance ก็
ครับ
ขยายตัวถึง200 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีก
ครับ
ช่องทางหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างจะประสบความสำเร็จพอสมควรสำหรับค่ายศรีอยุธยาเจเนอรัลนะครับ
ครับ ครับ
ทีนี้ส่วนบริษัทอื่นๆนะครับของคุณอนุสรณ์มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ก็อยากขอเพิ่มเติมในส่วนเมื่อกี้อีกส่วนหนึ่งของจากที่จะมีการเข้าไปซื้อถูหุ้นเพิ่มของ AZAY ในส่วนนี้
ครับ
โดยมองไม่ใช่แค่ AZAY เจ้าเดียวจึงมองไปถึงธุรกิจประกันภัย และก็ธุรกิจประกันชีวิตเจ้าอื่นๆคือก็อาจจะมองเห็นว่าในปีหน้าถึงแม้เศรษฐกิจของบ้านเรายังถดถอย แต่ว่าอัตราการซื้อของกรมธรรม์ของประกันชีวิตประกันภัยก็ยังอยู่ในอัตราเติบโตในที่อาจจะเรียกว่าไม่หวือหวา แต่ว่าก็ยังโตอยู่ผิดกับธุรกิจอื่นๆ
ครับ
เพราะว่าเป็นสิ่งที่น่าจะเข้าไปลงทุนในส่วนนี้ครับ
ครับตรงนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ ก็ยังอยู่ในระหว่างการประเมินสถานการณ์
ครับ
นะครับโดยเฉพาะในช่วงภาวะเศรษฐกิจที่มีผลกระทบทั้งภายนอกแล้วก็ผลกระทบทางการเมืองก็จะเห็นว่าตอนนี้สถานการณ์ในตลาดการเงิน
ครับ
นะครับก็เลยพลอยผันผวนไปด้วย
ครับ
เวลานี้ก็มีหลายคนนักวิชาการนักวิเคราะห์ก็ประเมินกันว่าทิศทางดอกเบี้ยมันจะไปทางไหน
ครับ
นะครับโดยเฉพาะเรื่องของการปรับดอกเบี้ยนโยบายนะครับของกนง.ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับก็ลดลงไปเหลือ
ครับ
2.25% ตรงนี้เป็นการอะไรส่งสัญญาณนะครับก็หมายความว่าในตลาดการเงินก็น่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาให้สอดคล้องกับดอกเบี้ยนโยบายที่แบงก์ชาติมีการส่งสัญญาณไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือมองในเชิงในลักษณะของการบริหารการเงินในส่วนของธนาคารแห่งประเทศไทยซึ่งแต่ว่าจริงๆในหลักความเป็นจริงก็จะเห็นชัดว่าตัวแปรในการที่จะไปกำหนดทิศทางอัตราดอกเบี้ยเวลานี้ มันยังมีทิศทางที่สวนกระแสอยู่ นะครับเหตุผลนะครับหนึ่งก็เป็นการเชื่อมโยงระหว่างปัญหาทางการเมืองนะครับซึ่งทำให้ความเชื่อมั่นนักลงทุนในตลาดการเงินนะครับทั้งในตลาดตราสารหนี้ตลาดทุนในตลาดหลักทรัพย์ต่างๆนะครับมีการถอนเงินจากนักลงทุนต่างประเทศออกไปตรงนี้เป็นทำให้มีส่วนสำคัญทำให้ตลาดเงินมีการกระตุกตัว มีการกระตุกนะครับมันก็เลยกดดันทำให้อัตราดอกเบี้ยในตลาดอาจมีแนวโน้มสูงสวนกระแสกับการส่งสัญญาณของแบงก์ชาตินะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องประเมินสถานการณ์รอบด้านนะครับในโดยเฉพาะนโยบายของ QE
ครับ
ของสหรัฐก็ดีนะครับหรือเรื่องของมาตรการต่างๆที่สหรัฐจะออกมานะครับในช่วงหลังจาก เข้าใจว่าเข้าหลังคริสต์มาสไปแล้วเนี่ยนะครับก็จะต้องจับตากันอย่างใกล้ชิดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจะโยงกับเรื่องของในภาคธุรกิจประกันนะครับซึ่งอย่างที่คุณอนุสรณ์ติดตามข่าวมาก็เห็นหลายคนก็อาจจะเริ่มรู้สึกว่าน่าจะเป็นโอกาส
ครับ
ของ การทำเบี้ยประกันประเภทออมทรัพย์
การประเภทสะสมทรัพย์ครับในส่วนนี้ก็น่าจะเป็นโอกาสที่ทำให้คนหันเข้ามาในการ
ครับ
ให้อัตราดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็น 5% หรือ 4.5% ที่จะขนออกมาในช่วงนี้หลังจากทางกนง.ประกาศในการลดดอกเบี้ยลงมาครับ
ครับเพราะฉะนั้นถ้าดอกเบี้ยลดถ้าทิศทางเป็นไปตามที่การส่งสัญญาณตามที่ธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับหรือกนง.นะครับเริ่มที่จะพยายามพุทในตลาดให้ไม่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะครับมันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่คนอาจจะทิ้งตลาดเงินไปเข้าสู่ตลาดออมทรัพย์ในเรื่องของประเภทสะสมทรัพย์ในเบี้ยประกันชีวิตต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในเวลาปกติเวลานี้เราก็จะเห็นว่าการขยายตัวในเรื่องของเบี้ยประกันโดยเฉพาะประกันชีวิตนะครับในช่วงปีนี้ก็จะเห็นว่ายังเติบโตอย่างก็เรียกว่าแข็งแกร่งนะครับเนื่องจากว่า ความต้องการหรือความเข้าใจในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิต โดยเฉพาะการเข้าไปเกี่ยวโยงเรื่องของการหักค่าลดหย่อนภาษีตรงนี้จะเป็นตัวที่กระตุ้นที่สำคัญนะครับคนก็เริ่มเห็นความสำคัญนะครับเพราะว่ามีคุณประโยชน์ มากนะครับหลายชั้นหลายซับหลายซ้อนเหลือเกินนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ส่วนหนึ่งมันก็จะไปโยงเรื่องของตัว IRR
ครับ
นะครับซึ่งบริษัทประกันชีวิตเวลานี้ก็ ขึ้นไปสูง
ครับ
นะครับตามแรงกดดันในตลาดเงินเหมือนกันธนาคารบางแห่งมีการแข่งขันอัตราดอกเบี้ยสูงเมื่อไหร่ปั๊บนะครับทางประกันชีวิตก็
จะเข้ามาทันทีครับ
จะมีการปรับเรื่อง IRR หมายถึงตัว Rate of Return ก็คือการให้ผลตอบแทนนะครับเฉลี่ยต่อปีนะครับก็ล่าสุดก็เห็นขึ้นไปถึง 5% แล้ว
ครับ
นะครับตรงนี้ก็จะต้องมาดูเหมือนกันว่าในเรื่องของ อัตราดอกเบี้ยผลกระทบที่จะโยงไปถึง IRR ในตลาดประกันชีวิตประเภทออมทรัพย์มันจะ มีอิทธิพลพอที่จะทำให้นะครับทางกลุ่มผู้ประกอบการในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตจะมีการปรับในเรื่องของ Return Rate of Return ตรงนี้นะครับมากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ
ก็ในส่วนนี้ผมจะขอเพิ่มเติมในส่วนของการลงทุนของบริษัทประกันชีวิตประกันภัยก็หลังจากที่ผมไปสืบทราบมาว่าเพราะว่าช่วงนี้หุ้นตกคือเศรษฐกิจไม่ค่อยดี
ครับ
ก็จะมีปัญหาในการปันผลของในการเอาเงินของประกันชีวิตที่คนทำเบี้ยประกันแล้วเอาไปลงทุนในส่วนต่างๆก็มีทราบมาว่า คืออาจเขาบอกว่าไม่น่าจะมีปัญหา คืออาจจะได้เป็นผลตอบแทนการกำไรนี่อาจจะน้อยลงไป แต่ว่าในช่วงไตรมาสแรกไตรมาส2นี่คือถือว่าเกินเป้าที่ทะลุมาแล้วก็เอามาถัวเฉลี่ยก็ยังอยู่ในอัตราที่ยังสามารถพอทำกำไรให้กับบริษัทได้ในส่วนนี้ครับ
ครับเอาละครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ภาคประกันชีวิตนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ การ ประกันในช่วง ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับมันก็จะเป็นเรื่องที่หลายๆคนก็พยายามที่จะ หาหนทางในการที่จะเข้าไปซื้อประกันนะครับเพื่อที่จะเอาไปช่วยในการลดหย่อนภาระต่างๆนะครับทีนี้ประเด็นอื่นๆของคุณอนุสรณ์มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมครับในช่วงเบรกนี้
ก็ ยังมีอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นเรื่องของ ผู้ใช้ iPhone 5s หรือ iPad Air ก็จะมีทางค่ายประกันภัยของกรุงเทพประกันภัยออกมา รับค่าเคลมก็คืออัตราเบี้ยเฉลี่ยอยู่ที่ 965 บาทต่อปี ในส่วนนี้เพราะว่าจะสังเกตได้ว่าไอ้ส่วนทั้ง iPhone ทั้ง iPad นี่เวลาหล่นนี่คือหน้าจอแตกแต่ว่าถ้ามีประกันในนี้จะสามารถ เคลมได้เลยเพราะว่าเวลาซ่อมทีผมเห็น ผู้ใช้อย่างเช่นเพื่อนๆกันก็ 7-8 พันในการซ่อมถือว่าราคาสูงมากแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะมีการเสียค่า deductible คือค่าเสียหายส่วนแรกก็อยู่ที่ 10% เท่านั้นเองก็ถามว่าเบี้ยแพงไหมก็ ถ้าจะมองดูก็ 1,000 บาทก็ไม่แพงเลยแต่ว่าถ้าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยรักษาของเท่าไหร่
ครับ
ก็ควรจะซื้อเอาไว้ในส่วนประกันในส่วนนี้ครับ
อันนี้เป็นประกันในช่วงประกันเครื่องใหม่
ครับ
พร้อมกับราคามูลค่าของตัวเครื่อง
หรือเราครับหรือไม่ก็เราถ้าเราหมดปีเราสามารถซื้อต่อได้ครับ
ก็คือขายพ่วงไปกับตัวเครื่องเลย ซื้อต่อได้ใช่ไหมอ๋อ
ซื้อต่อได้ครับในส่วนนี้ก็คือในความเสียหายนี่คุ้มครองเสียหายจากอุบัติเหตุครอบคลุมไปถึงเครื่องตกกระแทกและเปียกน้ำ
ครับ ครับ
นอกจากนี้ยังเพิ่มความคุ้มครองในส่วนของความสูญเสียเสียหายจากการลักทรัพย์ที่ปรากฏร่องรอยงัดแงะของบริเวณทางเข้าทางออกอาคารหรือสถานที่จัดเก็บครอบคลุม 24 ชั่วโมงทั่วโลกโดยมีระยะคุ้มครอง 1 ปีแต่ซึ่งไม่รวมการชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์และวิ่งราวทรัพย์ ในส่วนนี้ครับ
ก็คือถ้าเครื่องหายไม่รับผิดชอบ
ครับ ไม่ได้ชอบแต่ว่าถ้ามีการงัดแงะการโจรกรรมก็ยังเป็นหลักฐานที่สามารถไปเรียกค่าเคลมกับบริษัทประกันกรุงเทพประกันภัยได้ครับ
อ๋อครับก็ถือว่าเป็น ประกันในเรื่องของสมาร์ทโฟนครับก็กำลังจะเป็นที่นิยมของบริษัทประกันวินาศภัยอยู่เยอะพอสมควรที่เนื่องจากตลาดมันค่อนข้างจะเป็น
ครับสมาร์ทโฟนก็ ครับ
ตลาดค่อนข้างใหญ่
ครับ
นะครับแล้วก็ถ้าเทียบกับประกันรถยนต์ประกันพรบเนี่ย ความเสียหายมูลค่าความรับผิดชอบดู ทางด้านของไอ้สมาร์ทโฟนจะ
ครับ
ประหยัดกว่านะครับเทียบกับสมมติว่าทำประกันพรบเนี่ย600-700
ครับ
บาทนะครับแต่อันนี้900หรือถึง 1,000 บาทแต่ถ้าดูในเรื่องของ ความโอกาสนะครับความเสี่ยงหรือมูลค่าที่จะต้องรับผิดชอบในเรื่องของการเคลมจะเห็นได้ชัดว่าถ้าประกันในเรื่องของรถยนต์ดูจะหนักกว่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะครับสำหรับประกันในเรื่องของสมาร์ทโฟนนะครับเอาละครับเดี๋ยวในช่วงหน้าเราก็จะมาพูดคุยกันต่อในเรื่องของ
ครับ
การที่จะต้องมีการสำรองนะครับเรื่องของ การสำรองประจำงวดนะครับของบริษัทประกันวินาศภัยและประกันชีวิตนะครับซึ่งก็จะมีการออกมาตรการมาทุกๆ2ไตรมาสอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเราไปคุยกันช่วงหน้าครับ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับมีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว